สาวโรงงานนะคะ วันนี้นะคะดาวก็จะมาถอนเงินนะคะ จากแอป Droprich นะคะ เพื่อจะได้ไปเอาทองที่ดาวเอาไปจำที่ร้านทองนะคะ ออกมานะคะ ก็กดไปที่แอปนะคะ Droprich เลย สินค้าอาหารเสริมแบบนี้นะคะ ลูกค้าจะเข้าไปช้อปปิ้งเองนะคะดาวไม่ต้องเสียอะไรเลยค่ะ ยอดเงินทั้งหมดนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ กดถอนออกมาเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะก็ดูจำนวนเงินนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ดาวก็กดใส่จำนวนเงินเลยนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เจ็ดร้อยสิบสี่ บาทนะคะ แล้วก็เสียค่าภาษีนะคะ สี่ร้อยยี่สิบแปดจุดเจ็ดสิบ สตางค์นะคะ ยอดที่ถอนได้ทั้งหมดนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะคะ เราก็มาทำถอนกันเลย เพื่อจะไปเอาทองออกวันอาทิตย์นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะถอนนะคะ ถอนเลยอ่าดูค่ะ มาแล้วนะคะ รอเลขนะคะ เราก็จะรอเลขนะคะสองวินาทีแปดเจ็ดหนึ่งเก้าสองแปดแปดเจ็ด หนึ่งเก้าสองแปดนะคะ แล้วดาวก็จะกดถัดไปนะคะนะคะ เดี๋ยวก็รอก่อนนะคะ ไปสลิปมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ โอ้โหดาวดาวดีใจมากเลยค่ะ ดาวดีใจมากเลยค่ะ Droprich ทำให้ชีวิตดาวเปลี่ยนนะคะ ถ้าวันนี้ดาวไม่มาทำนะคะ ออนไลน์นะคะ ชีวิตดาวก็จะ ไม่ได้เอาทองออกมาแน่นอนค่ะ ดาวก็ขอบคุณอาจารย์พุทธนะคะ แล้วก็ขอบคุณสิ่งที่โชคสิ่งที่โชคดีเข้ามาในชีวิตดาวนะคะ ที่ทำให้ดาวสาวคนนี้นะคะ รอดนะคะ แล้วก็โล่งค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปถอนเงินเดี๋ยวเราไปกดเงินกันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูเงินในบัญชีเลยนะคะ ว่า ออกหายไปยังไม่มีแล้วนะคะ เงินในบัญชีอ่ะ ไม่มีแล้วนะคะ คือมันไปอยู่ในบัญชีดาวแล้วนะคะ เอาไปดูที่ในบัญชีแล้วนะคะก็ออกเลยนะคะ ดูดาวอาจารย์ นี่ยอดเงินทั้งหมดนะคะ ที่ถอนได้นะคะ ค่ะนี่นะคะหนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งร้อยสิบบาทนะคะมาเลยค่ะ กดเงินกันนะคะ นะคะหนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทนะคะ มาถอนกันเลยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะหนึ่งหมื่นนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันนะคะหนึ่งร้อยนะคะพรุ่งนี้เราก็ไปเอาทองออกกันนะคะเพื่อนๆเย้ ดาวสาวโรงงานค่ะ